คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำตามคอมเมนต์นะครับที่อยากให้ผมเอาไอติมไปจิ้มกับมาม่ามาเรียนะครับมาดูกันนะครับว่า มาม่าอันนี้ยังเผ็ดอยู่หรือไม่ถ้าผมเอาไอติมมาจุ่ม ผมใช้ก็เป็นไอติมอันนี้นะครับผม มาดูกันเลยนะครับ แบบเปล่าๆก็รสชาติลิ้นจี่เป็นรสชาติของไอติมเลยนะครับผม เมื่อจุ่มแล้ว ไอติมของเราก็จะมีความเป็นสีแดงมากขึ้นนะครับผม เมื่อกัดเข้าไปแล้วนะครับผมก็จะ ไม่ค่อยเผ็ดนะครับแต่เมื่อกลืนลงคอจะเริ่มแสบคอนะครับผม และเริ่มเผ็ดตามมา เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะครับผมตอนนี้ผมก็เลย เอาขนมปังมานะครับจะลองดูนะครับว่ามาม่าเผ็ดมาเลยกินคู่กับขนมปังได้หรือไม่ มาดูกันนะครับผมว่ามันจะเผ็ดอยู่หรือเปล่า โดยขนมปังนะครับผมจะลดความเผ็ดของ มาม่าไปได้เยอะมากกว่าไอติมนะครับผม นี่คือคนชิม ต่อจากผมนะครับ กัดไปเลย รสชาติเป็นไงบ้างครับ กรรมกร รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เผ็ด
แค่เผ็ดใช่ไหมครับ ระหว่างกินมาม่าเผ็ดเปล่าๆกับ ใส่ขนมปังกินคู่กับมาม่าคิดว่าอันไหนเผ็ดน้อยกว่ากันครับ
อ่า กินมาม่าคู่กับขนมปังครับ
เผ็ดน้อยกว่ายังไงครับ อ่ะไปอยู่ที่คนชิมคนต่อไปเลย นี่ก็คือคนชิมอีกคนนึงนะครับผม รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
อูมามิ
ระหว่างกินมาม่าเผ็ดแบบไม่ใส่อะไรเลยกับใส่ขนมปังไว้ด้วย ชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ
ไม่ชอบเลยสักอย่าง
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรอีกสามารถเสนอได้เลยนะครับผม